English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X โอ๊ยเดี๋ยวนี้นะคะ จะขยับไปทางไหนก็มีเสียงก๊อกก๊อกแก๊บแก๊บตลอดเลย พอสูงอายุแล้วมันก็เข่าเสื่อมค่ะ I've got pains in my knees. I've got pains in my knees. ฉันปวดเข่า แล้วคุณหมอนะคะ จะให้นีน่าผ่าตัดเปลี่ยนเข่า แต่นีน่าไม่เอาแล้วค่ะกลัวเจ็บ I'm looking for options. I'm looking for options. ฉันกำลังมองหาทางเลือกอยู่ หาทางรักษาแบบอื่นดีกว่าค่ะ
ผ่าตัดยังทำใจไม่ได้กลัวเจ็บค่ะ
พอนีน่าอายุมากขึ้นก็ต้องกินอาหารที่มีแคลเซียมสูงค่ะ Calcium helps to keep our bones healthy. Calcium helps to keep our bones healthy. แคลเซียมช่วยให้กระดูกแข็งแรง ดื่มนมเลยดีกว่า ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X และโครงการพานาราบางนาสุวรรณภูมิที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ